อาร์ อี Engine Resident Evil Reverse Beta อาจมีความแตกต่างจากบริษัทสุดท้ายในหลากหลายรูปแบบ จะไม่มีการเสนอข้อมูลการเล่นเกมพื้นฐานที่นอกเหนือจากนี้ โอ้ เป็นภาษาไทยด้วยแฮะ เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Blackmusclez กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม RE-Verse นะครับ เวอร์ชัน Beta นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะอยู่ในแพ็กเกจของ Resident Evil แปด หรือว่า Resident Evil Village นะครับ ซึ่งเกมนี้จะเปิดให้เล่นเป็นทางการนะครับ ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปีนี้นะครับ ก็คือเกม Resident Evil แปด วางขายนั่นแหละ อ่า ก็ตอนนี้นะครับทาง Steam พี เอส สี่ และก็เอ่อ Xbox นะครับ ได้มีการปล่อยให้เล่นฟรีนะครับ เป็นเวอร์ชันทดสอบ beta นะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูกันในเกมดีกว่าครับ Let's go กำลังเชื่อมต่อเครือเครือข่ายโปรดรอดีนะครับมันเชื่อมต่อภาษาไทยได้ด้วยก็ถ้าใครไม่มีเอ่อไม่มี ไอ ดี นะครับ ก็ไปสแกนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับ ขอเชื่อมต่อสักครู่นะครับ โอเค ผมเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา มาดูกันดีกว่าครับ ว่าเกมจะเป็นยังไงนะ คำนี้ อ่า ใช่ โอเค อันนี้หมวดสอนเล่นก่อนนะครับ เรียนเคล็ดลับคืออะไร อ๋อ อ๋อ เราเป็นลีออนนะฮะ อะไรเคลื่อนที่ อันนี้ก็น่าจะ น่าจะ เอ่อ ระบบการ การควบคุมมันน่าจะคล้ายๆ Resident Evil Remake สอง นะฮะ แล้วก็ภาคสาม Remake นะครับ โอเค ติดตั้งอาวุธมาตรฐาน ติดตั้งอาวุธส่วนตัว โอเค พิชิตเป้าหมาย เอ้ย อ๋อ โอเค หืม เก็บสไปร์สีเขียว โอเค เฮ้ย กิ้งหลบไปด้วยเหรอ หลบถอยหลัง แล้วก็กิ้งหลบ เฮ้ย มีวิ่งกิ้งหลบงี้ด้วยเหรอ กระสุน เออ สมุนไพร โอ้ มันไม่ต้องกดเก็บด้วยคุณผู้ชม โอเค เฮ้ย มีใช้ skill ด้วย เฮ้ย โคตรเท่ โอเค โอเค มา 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 โห ลีออน แม่งเป็นคู่ด้วย โคตรชอบ นี่ เอาดิ มา โอ้โห กระโดดหมุนตัวเตะโคตรเท่ จะตั้งอาวุธพิเศษ อ๋อ มีอาวุธพิเศษด้วย อยู่ไหนวะ โอ้ยิงแม่นเกิน อืมฮึ แล้วไงต่อ หยิบแคปซูลไวรัส ไหนอะ อึ๊บ ทรัพยากรล้ำค่าเมื่อ เอ พี ของคุณเหลือศูนย์ขณะที่เล่นเป็นมนุษย์ คุณจะแปลงร่างเป็นชีวภาพ อ๋อ เคศูนย์แคปซูลอ๋อ โอเค ถ้าถ้าเกิด ก็คือแคปซูลนี้ถ้าเกิดเก็บตามไอ้นี่นะ เห็นไหม ถ้าศูนย์ก็ได้เป็นในตัวโม ถ้าหนึ่งจะได้เป็นในตัว เหมือนลูกออสนะฮะ ถ้าได้สองอันเป็นไทแรนต์นะ โอเค อุ๊ย ตาย เห็นไหม ได้แล้ว เราเป้าหมาย แอล ที ที่ใกล้สุดกด แอล ที ครับเพื่อยกเลิก โจมตีมาตรฐาน โอเค เรียบร้อย เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ อ๋อ เฮ้ย ก็คือสามารถมองเห็นจากรังสีความร้อนได้ด้วยนะ ไหน อ๋อ นี่นี่เห็นเห็น สวัสดี ใช้ skill แอล บี หรือ อาร์ บี ใช้ skill ใช้พลังงาน อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย มีพ่นด้วย โคตรเท่ โอเค เรียบร้อย จะเสีย เอช พี ไปเรื่อย แม้จะไม่ถูกโจมตี เมื่อวุฒิภาพถูกโจมตีและมือสูงจะถูกทำลาย โอเค แล้วไงต่อ ถ้าทำลายก็คือ respawn ใหม่เหรอ ไงต่อ อ๋อ โอเค บทสอนเล่นจบแล้ว โอเค สอนเล่นก็มีประมาณนี้นะครับ อืม โอเค มีให้เลือก นี่คืออะไรอะ คริส โห คริสต้องเป็นหน้านี้อยู่เลยนะครับ จิล ลีออน แคร์ เอด้า ฮัง ผมเป็นตัวละครให้เล่นหกตัวเหรอ แต่ผมคิดว่าใน Open Beta ใน ในเวอร์ชัน เวอร์ชันเต็มน่าจะมีมากกว่านี้นะครับ มีอะไรวะเนี่ย แฟตโม นักล่า อัลฟา เอ้ย นักล่าไอ้นี่ นักล่ากัมมา แจ็คเบเกอร์ เนเมซิส ซูเปอร์ไทแรนต์ โอเค อ๋อ ถ้าสองตัวอาจจะเป็นไทแรนต์กับ เนเมซิสนะฮะ โอเค ไป ลองดู อ๋อ อ่าฮะ เล่นอะไรดีอะ จิวแล้วกันผมชอบจิวเท่ ค้นหาตู้ต่อสู้ นานเลยครับนานเลย
One hour later.
เอ๊หรือว่ามันเป็นที่ตัวละครจิววาเลนไทน์คนมาเล่นเยอะวะคุณผู้ชม ผู้ชมว่าไง ลองเปลี่ยนตัวดิ นี่ดีกว่าไอ้ดาววง
Two thousand years later.
มันคืออะไรมันหาห้องน้ำมากครับ ลองไปแคลร์และฟิลมั้งนี่ เฮ้ย เฮ้ยในห้องแล้ว เออ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้โห อ้าว โอ้โหกูงงเลยจ้าเมื่อกี้ เอ๊ มันวิ่งไม่ได้ใช่ไหม เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย เอาดิเอาดิโอ้โหโห เป้าหมายแก้แค้น <laughs> แปลได้ตลกจังมาเป้าหมายแก้แค้นได้ไป เฮ้ยเฮ้ยได้ปืนยิงระเบิดว่ะ สวยครับ เฮ้ยมีสมุนไพรด้วย เดี๋ยวเก็บความสมุนไพรแป๊บ เฮ้ย อันแน่ อุ้ย โอ้โห อ้าวมึงเจอมึงเจอ อุ้ยเทพอยู่เนี่ยคนนี้ โอ้โหผมอยู่ที่โลเลย <laughs> เอามาใหม่ตาแรกไว้ตาแรกไม่เป็นไร เฮ้ยอะไรอะ กระสุนเฮ้ย เฮ้ยใครยิงวะ เก็บแคปซูลก่อน อุ้ย อ๋อ skill อ๋อ เอาอุ้ย อยู่ไหน นี่ไง เอาดิ เอาดิ โอ้โห อ๋อเนเมซิตาย ก็ยังอยู่ที่โลอยู่อย่างนั้นเหรอ ผมเล่นกันเก่งจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บ ชึบ อ๋อเฮ้ยเก็บรอบนึง สวย นี่ให้พี่เต็มอยู่นะครับ แล้วมันยิงใครวะ เฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นนะ ฉันรู้ฉันเห็นนะ เฮ้ย เอาเด้เราเด้เริ่มเริ่มคิวแล้วกูเริ่มคิวแล้ว เฮ้ยมีไหนวะอีกตัวหนึ่งอีกคน เอ้าไปไหนแล้ววะ โอ้โห โอ้โหหมดเวลา โอ้โหที่หนึ่งคือสามร้อย ที่โหลแล้วครับ โอเค ตาแรกผ่านไป ตาต่อไปอีกรอบหนึ่งไป แต่ผมเมื่อกี้ผมเห็นท่า ผมเห็นท่าเอด้าแม่งเท่มาก เฮ้ย เออ อยู่ดีก็หาห้องไวเลย รอบแรกนี่ผมหานานมาก three two one go เฮ้ย เหมือนมีคนเห็นผมแล้วเว้ย เฮ้ย เหมือนมี เอ๊ะ อยู่ไหนวะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ ว้า นี่ อยู่ดีๆก็กลายเป็นโง่ ไปไป ไปฆ่าพวกมัน เอาดิ เอาดิ โอ้โอ้ โอ้โห ระเบิดเลย ก็ยังที่โลอยู่นะครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย พี่อยู่ไหนกันวะ เฮ้ย ไวรัสมันไปไหนหมดอะ เอาได้ไงไง มาพร้อมบวกแล้วมา เฮ้ย โอ้ย โอ้โห มีไง เอาดิ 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 อะไร อะไรเรา อะไรเรา นี่ไง อะไรเรา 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 อยู่ไหน ขอสักทีนึง เฮ้ย ท่านี้เท่ว่ะ นี่ไง เฮ้ย โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ขึ้นมาที่สี่แล้ว สวย อืม ไอคนที่ชื่อนี่มัน โหดจริงเลย มา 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 เฮ้ย เหมือนมีคน โอ้โห โอ้โห เอาดิ แจ็คเบเกอร์ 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 แจ็คเบเกอร์นะครับ ผมแจ็คเบเกอร์ครับ มา ไปไหน หนีไปไหนแล้วจ้าพระคุณ พระคุณหนีไปไหน เอาดิ เอาดิ ฆ่ากันเองแล้ว สวย เออ หลายรอบแล้วนะ เอ้า กลับมาอยู่ที่โลอีกแล้ว อย่างว่าผมตายไง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย สวย หนึ่งศพ เฮ้ย ไวรัส ไวรัส ต้องเอา ก็ต้องไปเอาไวรัส เฮ้ย อุ้ย โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ้าว ไอ้คน ไอ้คน ไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้ เฮ้ย เอาดิ เอาเหรอ เอาเหรอ โอ้โห ตัวมันยิงอ่ะ ไอ้ฟอลคอนมึงอีกแล้วนะ โอ้โห เล่นจอยแม่งลำบากแล้วเนี่ย เฮ้ย ฉันเห็นเป้าหมาย เฮ้ย โอ้โห ได้เลย เจอกู นี่ไง นี่ นี่ บังอาจ ไปตามล่าหาคน ไอ้ฟันคอนเหรอ ไอ้ฟันคอนมึงอยู่ไหน เอ๊ะ หมดเวลาแล้ว โห แมตช์หนึ่งนี่นานเหมือนกันนะ แป๊บเดียวเหมือนกันนะ โอ้โห ที่ห้า เอาครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเกม อาร์ อี อาร์ อี Verse นะครับ ก็ส่วนตัวผมว่าก็น่าก็สนุกกว่าไอ้นี่นะ สนุกกว่าไอ้เกมอะไรที่มันมาพร้อมกับ Resident Evil สาม Remake อ่ะ เออ ผมว่าอันนี้มันค่อนข้างนัว เพราะว่ามันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน เป็นเหมือนเป็นเหมือนแมตช์แบบยังไงอะ deathmatch อะเออแบบว่าใครใครได้แต้มอยู่ก็ได้ที่หนึ่งไปอะไรนะครับว่า ผมว่าตัวเราถือว่าโอเคนะแต่ว่าผมว่าถ้าควบคุมด้วยจอผมรู้สึกรู้สึกผมยังแบบ เหมือนเวลาหมุนหมุนอนาล็อกหมุนมุมมองเนี่ยมันรู้สึกมันติดติดไงไม่รู้คุณผู้ชม ก็ผมไม่รู้ว่าไปที่ผมเองหรือเปล่านะแต่ว่าก็ถ้าใครสนใจก็ลองลองโหลดมาเล่นดูนะครับตอนนี้กำลังเปิดโหลดฟรีให้ใน Steam นะฮะอ่า RE Verse นะก็จะเปิดเล่นฟรีให้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับก็ใครที่สนใจก็ไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นนอกรอบนะครับแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะรอเกมจริงมาเลยนะครับก็ถ้าเกิดเกมจริงมาก็อาจจะเล่นลงให้กับ ทุกคนดูอีกรอบนึงนะครับก็ไว้ดูก็เดี๋ยวผมต้องไปฝึกกันนะฮะเพราะตอนนี้ผมเล่น เล่นค่อนข้างกากกันเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ